อ่ะมา อย่างเงี้ย เห็นในความ นะครับอันนี้คือ โอเค จ้ะ คุณไปคุยอยู่นะคุณก็แนะนำได้เลย
กินราดหน้า
ลูกขี้ไคลก่อนหนึ่งรอบนะครับ นี่คือใบขัดจริงประมาณนี้ใบขัดจริงอยู่นี่นะครับ อันนี้คือใบขี้ไคลนะครับจริงๆแล้วใบใบใบนี้คือปลดมาจากใบนี้นะครับ ทั้งขี้ไคลทั้งโฮโลแกรมนะครับออกหมดก็จะมีความใสอย่างนี้แต่ว่าขอเก็บอีกนิดนึงนะครับมา วันนี้เพิ่งเริ่มครับผม ขี้ไคลบางทีมันรอบเดียวมันก็ไม่หมดนะ เพราะว่าเขา อยู่กับสิ่งนี้มานานนะครับมันจึงต้องสองรอบสามรอบบางทีก็ออกมาทุกรอบเหมือนกันนะครับ ใบขัดพวกนี้นะครับมันจะบอกเราได้ทุกอย่างเลยนะครับว่ามันเจออะไรบ้างและอาการเขาเป็นยังไงนะครับ โอเคจ้ะ ลูกพี่ชายนะครับคาลิเบตแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับผมอีกสิ่งหนึ่งนะครับ คือใบนี้เป็นการขัดแบบที่ไม่มีโฟมนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังแต่จริงๆแล้วไฟเบอร์ที่ผลิตกับหมวกกันน็อก Arai ครับเขาค่อนข้างที่จะ มีความแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ไม่น่าจะต้องเป็นห่วงอะไรแต่นะครับ เราไม่รู้ครับเราไม่รู้เราก็ควรจะระมัดระวังให้กับลูกค้านะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะใบนี้คือเราดับเยอะมาก ดับแบบยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มนะครับ ทั้งใบเพราะว่า deep scratch นะครับมันเยอะพอมันเยอะแล้วเราจะไม่ไปเปิดอะไรเพิ่ม อืม ดับหมด ดับหมด ไม่เปิดอะไรเพิ่ม เพราะว่ากลัวจะพังเพิ่ม รอบนี้ก็ยังอยู่ในรอบ รอบขัดขี้ไคลอยู่นะครับ อืม Helmet Cosmetic ครับผม จ้ะ ค่อยๆทำนะครับ อ๋อ พอถูกแล้วก็ ก็รู้สึกว่ามันสีขาวก็มีความนวลขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อจ้ะ ว่ายังไงนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับ เขาค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ไม่น่าจะต้องเป็นห่วงอะไรแต่นะครับ มาใส่ฝาข้างกันครับผม ดูนี่นะ ดูนี่นะ โอเค เขามีความซีดที่เท่ากัน ดูนะ เขาซีดเท่ากันเลย เห็นไหม <laughs> ซีดสวยอ่ะ เออ เอางี้ดีกว่านะครับ มีหลายปัจจัยหลายเหตุผลนะครับ หมวกใบนี้คือเยอะมากนะครับ ดูนะ ทำจะเสร็จแล้ว แต่ไม่มีขอบยางใช่ไหม เดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟังตอนปิดจ็อบครับผม ดูนี่นะ โอ้โห โอ้โห ลูกพี่แน่นขนาดนี้เลยเหรอ โอเค เดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขอขออภัยขออภัย ฝาข้างอันตรายครับ ไปข้ามขั้นตอนเดี๋ยวงานมานะครับ อืม อ่า โอเค แบบนี้นะ คลายลง อืม
ตัวที่ผมซื้ออันนี้
อย่าไปพูดดิ ลูกพี่ผมขออันนี้อันหนึ่ง วันนี้ใช้หมดสองขวดนะครับประกอบหลายใบจัด
อือฮึ
มีไหม
มี มีอันนี้มันแตก อันนี้ก็
โอเคมาครับ เปิดใหม่กันเลยจ้า ข้ามขั้นตอนไม่ได้นะครับนะครับฝาข้างอะไร ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆ
อันนี้ใช้ได้แต่ต้องหาฝาใส่
ใช้ได้แต่ไม่มีฝาใช่ไหม
ฝามันแตก
นี่ไง เอาไป ไปงั้นอันนี้เดี๋ยวอันนี้อย่าเพิ่งทิ้งลูกพี่ นั่งรอแป๊บนึง รอคิวดิเฮ้ย อ่าอย่างนี้นะครับ จาก การ ใส่ ซิลิโคนเบสเข้าไปเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้อง อ่ะอุ๊ยโหเห็นไหม มีความล้างมีความล้างเพราะอะไร มันไม่เข้าที่เข้าทางเพราะอะไร อ่า ซิลิโคนเบสเขาก็ทำหน้าที่ประมาณนี้แหละนะครับ ยังถือว่ามีความไม่ไม่ลื่นอยู่นะ อีกฝั่งครับ อืมโอเค ครับมา อีกหน่อย อืม เห็นไหมซิดซิดก็ซิดเท่ากันเลย คุณพระอะไรจะพอดีขนาดนั้น เออ แต่ซิดเท่ากันมันก็อีก มันก็ดูไปอีกแบบหนึ่งนะ เราไม่ได้บอกว่าสวยไม่สวยครับ สวยเฉย <laughs> ให้พูดไงดีครับ อืม ฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้มันเป็นอย่างนี้ ไม่อยากฝืนเลยอ่ะ เหมือนจะเข้า โอเค สะกิดนิดนึง อ๋อ มันไม่คลืนตัว อืม อืม position นี้ อืม ไป โอเค ครับ อืม พอขยับ position แล้ว ดู flow ขึ้น อ่า ใช่ ดูเข้าง่ายครับ อืม อืม โอเค จ้ะ มา ดูฮานนะจ๊ะ อย่าต้องเบิกนะ ฝา เบิกแล้วสีไม่เท่ากันอีกนะครับ เดี๋ยวก่อน อ่ะ ตรงนี้ผมใส่แล้วนะครับ อ่า เยิ้มๆอย่างเงี้ยแหละ ใช่ ให้ต้องเยิ้มครับ เยิ้มไปนะครับ เก็บฝุ่นก็ต้องเป็นเรื่องของเก็บฝุ่น แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดกันอีกทีแล้วกันนะครับ แต่ว่าจุดนี้จำเป็นที่จะต้องให้ความลื่นปื๊ดกับเขาก่อนนะนี่ อืม ทำไหนพี่ อย่านะ พี่ พี่ต้องกลับบ้านนะครับ อืม ประคองไว้ อืม ประคองไว้นะจ๊ะ ประคองกันไว้ ครับ โอเค เช็ดอีกทีนะครับ ค่อยๆเปิด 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 อย่านะลูก อย่านะ โอเค สุด โอเคครับ ไป เดี๋ยว โอโซนอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ปิดจ็อบกันครับผม
เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม Arai RR ไฟว์ ดูฮาน หมวกเลี่ยมดีเนาะ คือใบเนี้ยครับ เข้ามาทำโปรแกรม Full Detail ครับ เราต้องการเปลี่ยนอะไหล่ด้วยนะครับ แต่อะไหล่บางตัวครับ มันยังไม่สามารถจะสั่งได้ในตอนนี้นะครับ มันต้องรอเดือนหน้าหรือ สี่สิบห้า วันนะครับ ประมาณนี้นะ คุณดูนะ คุณดูนะ อะไหล่ขาดหลายตัวแต่นะครับ ตอนนี้ครับ หมวกสามารถ ส่งกลับได้นะครับใช้ไม่ใช้เราไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าถามว่าสภาพสมบูรณ์ไหมเราตอบได้เลยว่าไม่สมบูรณ์นะครับเพราะไม่มีขอบยางรอบชิวพอเวลาขี่แล้วจะมีลมเข้านะครับตรงนี้ลมจะเข้านะครับเหตุผลทำไมถึงอยากใส่ เอ้ยทำไมถึงอยากทำอยากส่งนะครับมันมีเหตุผลมากกว่านั้นคือเจ้าของครับเขารักของเขา เขาชอบของเขานะครับ อะไรสั่งเบิกแล้วรอของไว้หกเดือนจะมา service อีกถูกไหมแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นครับ ก็ไปตามนั้นเลยนะครับหรือประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมอย่างที่เราเคยพูดว่าถ้าพี่ไม่ต้องการนะครับไม่ต้องการที่จะ ไป ใส่อะไรนะครับก็บอก ไม่ต้องการเปลี่ยนก็คือบอกได้เลยถูกไหมครับแต่ว่าอันนี้คือต้องการเปลี่ยนแต่พอรื้อออกมาปุ๊บก็ใส่กลับเข้าไปใส่กลับเข้าไปแล้วเดี๋ยวค่อยเบิกกันใหม่นะครับเพราะของอ่ะสี่สิบห้าวันบางทีก็เลยสี่สิบห้าวันนะ อืมนะครับแรมดูฮานผมเบิกไปยังไม่ได้เลยเนี่ยแรมนู่นอะแรมใบนั้นอะแรมใบนั้นอะยังไม่ได้เลยนะครับ อืมจ้ะ เลี่ยมนะครับแต่ว่าเรื่องของอะไรที่แตกหักก็ต้องปล่อยไปตามนั้นก่อนนะครับพี่เขาอยากเห็นหมวกก่อนก็เห็นนะครับ เห็นดูได้เลยแล้วเดี๋ยว follow กันต่อเลยในคลิปวิดีโอนะครับอันไหนที่หักที่พังนะครับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับทุกอย่างนะครับ จ้ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับการแต้มสี ของเจ้าใบเนี้ยที่พี่เขาไม่ได้ต้องการแต้มสีอ่ะ ดูดิ ดูความเลี่ยมของเขาแล้วกันนะครับ ก็เลี่ยมขนาดนี้แล้วอ่ะก็จริงๆถ้าไม่แต้มสีก็ไม่ติดนะครับส่งกลับไปให้ดูก่อนนะครับแล้วใบนี้สองใบนี้ส่งแกร็บด้วยนะครับ เอ่อคือมาพร้อมกับแรมอังกฤษอีกใบนะครับที่ปวดหัวเรื่องหานวมนะครับ ก็ จะ ไปตามลุคนี้ก่อนเลยไปตามนี้ก่อนเลยนะครับไม่ต้องไม่ติดนะครับ หมวกคุณจะสภาพไหนมาก็ได้ครับจะ เป็นยังไงมาก็ได้ครับนะกลับบ้านไปคือต้องเลี่ยมข้อแม้ครับคือต้องเอี่ยมทุกจุดนะครับประมาณนั้น อืม เราดูแลคุณ ด้วยมาตรฐานเดิมนะครับมาตรฐานเดียวในทุกๆใบอยู่แล้วนะครับ ดูเลยว่าอะไรชิ้นไหนเสื่อมเปลี่ยนหมดนะครับเดี๋ยวแกสั่งเปลี่ยน อืม ใบนี้รื้อยันโฟม เพราะว่าโฟมจะหลุดก็ต้องรื้อออกมาเพื่ออะไรเพื่อติดกาวเข้าไปใหม่ไงแรมขัดไม่ได้ถูกไหมเซรามิกโค้ทเช็ดก็ลำบากแล้วอย่างเงี้ยลำบากแล้วเพราะฉะนั้นครับรื้อออกครับ นะมันรื้อได้ทุกจุดนะครับอะไรครับอะไรมันเป็นหมวกของเล่นนะครับมันเป็นหมวกของเล่นอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะที่ เนาะครับหรือสนุกหรือสนุกหรือมันลั่นทุกจุด <laughs> เลี่ยมนะครับ โอเค งั้นเจ้าอะไรทีทีดูฮันใบนี้ผมขออนุญาตปิดจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ